เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันหน่อยพี่
บอกบอกคือผมแม็กใส่ชุดสีเขียวผมจะไปเป็นจราจร
<laughs> พี่อ้น เดี๋ยวเราไปแวะกินกาแฟข้างหน้าเนาะ
ทำไมรอช่างอ่ะ
เออไม่รอ
แล้วเราจะไปท่า
อ่าตอนนี้เราพักรถกันแป๊บนึงนะครับมอเตอร์ไซค์ พักเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกัน อันนี้เป็นห้องบ้านอย่างแม่
บ้านทุ่งโป่งบ้านทุ่งโป่ง
ทุ่งปง แต่ผมจะไปหน้าผาภูผาเลยสามแยก สามแยกตรงป้อมเสมิงนั่นไปไหน
ครับนะ
กับปะไก่เนาะ เจ็ดพับที่ผมขึ้นได้เลยเนาะ
ได้แก่
บายหมักเนาะแม่เนาะ
โอ้มาขนาดนี้คงไม่ยกขึ้นรถแล้ว นี่เลยร้านกาแฟร้านกาแฟเต็มแม็กเลยครับผมบอกได้คำเดียวร้านนี้กาแฟคั่วสดๆใหม่ๆเลย จริง นิดเดียวนี่กำลังผสมเลย
เอาจาก อะไร
ฮะ
นมมาใส่น้ำแข็งจะประมาณ
เย็นเลยแม่ช้อนขวดออกมาเลย ช้อนฟัดฟัดออกมานะไม่ต้องของน้องไม่ต้องใส่นมเยอะนะ
นมมันบละลาย เอามาถึงแล้วครับผม สามล้อ เป็นไงบ้างพี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เจ็ดพับเป็นไงบ้าง
อะไรนะ
เจ็ดพับอ่ะ
โอ้โอเคเลยครับขาขาแต่ขามานี่มันเป็นทางลง
เออ
เดี๋ยวรอลุ้นตอนขากลับมันจะเป็นทางขึ้น
เออ เราเรา เรากลับทางแม่ริมไหม
นั่นดิลองเส้นทางใหม่ไหมล่ะ
เนาะเออ
ได้ไม่มีปัญหาพี่ปัญหาพี่วิ่งได้สบายเดี๋ยวขากลับเราไปอีกทางนึง
เราเคยมาแล้วนะ โอเค
ครับมานี่ลูกมาลูกมาลูก
ขนมจีน
มาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหตายห่าเลยตายตายตายนี่ครับ
อ้าวพี่สวัสดีครับผม บายดีนะพี่นะ
โอ้โห
หล่อเหมือนเดิม
บอกกันมามามาตั้งแต่เมื่อคืน
ร้อนแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย
ยังหมดครบเจ้ายังหมดครบเจ้ามีเสียเจมส์ครับผม
โอ้
Black Label เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับน้อง ไปบ่อแก้วนะครับไป
เดี๋ยวเราจะเป็นเปลี่ยนปั่นรถถีบไปครับ
ปั่นรถถีบโอเค
รถยนต์จอดนี่
ตะกี้ ปั่นรถเครื่องโดนลักมา
โดนลักมาได้คืนโชคดีมาก
เออเนาะ
แบบโอ้โห
โอ้ รถถีบเลย นี่ครับมีของครับ
ว่าแต่จะนั่งว่า
อ่าขอบคุณครับผมติดตามมาติดตามนะครับผม
ชื่ออย่างละอันนี้ช่องอะไรครับ
อ่าตอนนี้ แมลงแล้วนะครับ ดูบรรยากาศครับณ ไร่ ณภ-ภูผานะครับ ยามเย็นนะครับ ดูแคมป์นะครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับเพชรครับสูมาเต๊อะครับ บรรยากาศนะครับโอ้โห สุมไฟนะครับหลามปลาหลามไก่นะครับ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ นี่นะครับมี ไก่ย่างนะครับหลามปลาหลามไก่นะครับ โอ้โห ดู